เรามาดูดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้การงานค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะคะ คุณจะมีโชคนะคะวันนี้นะคะ โชคมาใบแรกเลย จะมีคนเอาเงินมาให้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงิน ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงินนะคะ ใครรอเงินรองานมีโอกาสได้เงินได้งาน ช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนคิดเรื่องงานกำลังเลือกงานอยู่รองาน หลายๆคนคิดเรื่องครอบครัวนะคะ คิดเรื่องครอบครัว คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องคนในบ้านนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจะมีคนซื้อของมาฝากนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ได้ทานของอร่อยนะคะ เรื่องอาหารการกินค่อนข้างดีนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเรื่องการงานและการเงินนะคะ ในช่วงนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียวนะคะ สีเขียว สีแดง สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ คือ หนึ่ง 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 เก้า นะคะ หนึ่ง หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ